สวัสดีครับน้องๆทหารกองเกินทุกคนครับผมหมอพูนทวีนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของใบรับรองแพทย์ ใบสำคัญความเห็นแพทย์นะฮะหรือว่า ใบที่น้องต้องไปขอที่โรงพยาบาลทหารบกนะครับ เพื่อนำไปตรวจเลือกในการเกณฑ์ทหาร ของน้องๆนะครับมันมียังไงบ้างนะครับรายละเอียดยังไง แล้วก็มีใบรับรองแพทย์อะไรอย่างอื่นบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกัน ซึ่งใบรับรองแพทย์หรือใบสำคัญความเห็นแพทย์นะครับที่เขาเขียน อยู่ใน ใบรับรองแพทย์นะฮะบางคนบอกโอ้ใบรับรองแพทย์มันต่างกับใบสำคัญความเห็นแพทย์ยังไงมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าในรูปแบบของทบเนี่ยมันจะเป็นใบสำคัญความเห็นแพทย์นะฮะแล้วก็ตรงหัวมุมก็จะเขียนว่าทบ จุดสี่หกหกขีดหกสองศูนย์นะครับเป็นเลขไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อันเดียวกันนะครับแต่ใจความสำคัญคือถ้าน้องๆไปขอช่วงตั้งแต่ตุลาจนถึงปลายกุมภาพันธ์ ที่โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเขากำหนดนะฮะ ก็จะมีคุณหมอสามท่านในการเซ็นนะครับก็จะมีคนอื่นตรวจก่อนว่าอันนี้เข้าเกณฑ์ไหมนะครับถ้าเกิดเข้าเกณฑ์ก็จะส่งให้คุณหมอสามท่านเนี่ยลงความเห็นว่าเป็นจำพวกสองจำพวกสี่หรือว่า ขัดต่อการเป็นทหารในข้อไหนนะครับก็จะลง รายละเอียดในใบสำคัญความเห็นแพทย์นะครับของสอง ของโรงพยาบาลนั้นๆนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขกำกับของใบรับรองแพทย์ด้วย ข้อสำคัญคือ พอออกใบสำคัญความเห็นแพทย์ตรงนี้ มันจะออนไลน์ลิงก์ไปนะครับทั่วประเทศนะครับลงไปในระบบอินเทอร์เน็ตเลย ไปที่ไหนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อของน้องที่ขอใบรับรองแพทย์นี้อยู่แล้ว ซึ่งเวลาไปตรวจเกณฑ์เนี่ยจริงๆน้องไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับแต่ประธานเนี่ยเขามีมือใน ที่เรียกว่าบันทึกหรือว่าข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วแต่ให้ความกระชับแล้วก็รวดเร็วนะครับเราขอได้แล้วเราก็ไปยื่นในวันนั้นได้เลยคุณหมอก็จะเห็นว่าเออนี่ตรงกันกับประธานนะครับว่ามีใบรับรองแพทย์เหมือนกัน ใบสำคัญความเห็นแพทย์นะครับตรงกันนี้ก็เขียนได้ง่ายได้เลยนะครับออกจำพวกสี่จำพวกสองอะไรได้เลยซึ่ง ก็จะประหยัดเวลานะครับแต่น้องๆต้องทำการบ้านหน่อยนะฮะไม่ใช่โอ้โหเลยแล้วเลยแล้วไม่ทันไปไม่ทันไม่ใช่นะฮะน้องต้องเอ่อขวนขวายนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาเปิดให้รับตรวจตรงนี้เนี่ยคุณหมอที่สามคนที่จะเซ็นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีผอ.ด้วยนะครับผอ.โรงพยาบาลทหารบกตรงนั้นเนี่ย ก็จะมีคุณหมออีกสองท่านไปช่วยเซ็นให้ครบสามท่านนะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะฮะ อันนี้จะดีที่สุดนะครับสำหรับใบรับรองแพทย์นะครับ อันที่สองก็คือใบความเห็นแพทย์นะครับ ใบสำคัญความเห็นแพทย์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคุณหมอท่านเดียว ในกรณีเป็นพวกสองหรือไปไม่ตรงกับกรอบเวลาที่เขากำหนดนะฮะอย่างเช่นน้องแขนบิดเกนะครับตกต้นไม้มาแล้วแขนเบี้ยวไปข้างนึง แล้วก็ไปไม่ทันละเขาปิดการ กำหนดการเขียนใบรับรองแพทย์สามคนมาละเซ็นสามคนนะฮะไม่ทัน ก็ขอตรงนี้ได้แต่ว่าอาจจะเป็นการรบกวนคุณหมอนิดนึง <laughs> ก็คือมันเลยเวลาแล้วนะฮะแต่ด้วยความที่คุณหมอเขาเอามีเมตตานะครับ ก็เขียนให้แต่ว่าแค่คนเดียวนะครับ ถามว่าดีกว่าไหมดีกว่าอันแรกอ่าไม่ใช่ฮะดีน้อยรองลงมากว่าอันแรกนะครับ อันแรกดีที่สุด อันที่สองก็คือใบอันนี้แหละครับที่คุณหมอเซ็นคนเดียวนะครับ ซึ่งใบสำสำคัญความเห็นแพทย์ของโรงพยาบาลทหารบกก็ถือว่าใช้ได้ดีรองลงมานะครับ เป็น รองอันดับหนึ่งนะฮะ อันดับหนึ่งก็คือเป็นใบที่เซ็นด้วยคุณหมอสามท่านนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลอำเภอ หรือว่าโรงพยาบาลที่น้องเจ็บป่วยจริงที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาล อันนี้สามารถออขอได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆควรจะขอมาก่อนด้วย แล้วก็เอาประวัติการตรวจรักษาใบรับรองแพทย์ตรงนี้ก็ไปขอ โรงพยาบาลฐานบกนะครับ ที่อยู่ในห้วงเวลาที่กำหนด ซึ่งถ้ามีเวลานะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้ไปขอด้วยซ้ำ จะเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่ทันอย่างที่บอกคือลองลงมาครับ ลองอันดับสองนะฮะลองลงมาจาก ใบสำคัญความเห็นแพทย์ที่คุณหมอเซ็นแค่คนเดียว อันนี้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลก็เป็น ใบรับรองแพทย์อันดับสองนะครับ ที่ถือว่าก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ซึ่งความเจ็บป่วยของน้องควรจะเห็นชัดเจน อันนี้เน้นย้ำนะครับ อันนี้เน้นย้ำ ถ้าเห็นไม่ชัดเจน เช่น เอาโรคหอบหืดเนี่ยครับ โอ้ป่วยแล้วค่อยเป็น โอ้โห บางทีเนี่ยคุณหมออาจจะเขียนเป็นจำพวกสามไป แล้วปีหน้าไปขอใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลทหารบกมาใหม่ แล้วก็มาตรวจเกณฑ์ใหม่อีกปีหนึ่งนะครับ ยกเว้นมีอย่างเดียวคือมาตรวจเสร็จปุ๊บ วันนั้นน้องหอบหืดขึ้นพอดีเลย ฟังเสียงปอดเสียงอื้ออึงเลยนะฮะ อันนั้นอาจคุณหมออาจจะเขียนออกได้เลยวันนั้นนะครับ อันนี้ก็ จะบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเห็นชัดเจน เช่น แขนบิดเก ขาบิดเก นิ้วด้วน นะครับ นิ้วบิดเกอะไรชัดเจนเงี้ย ใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐบาลนี่สบายมาก จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องขอก็ได้ครับ เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดด้วยความมั่นใจก็ เราเจ็บป่วยจริงเราก็ไปขอได้นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้ว ต่อมาก็เป็นของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ อันนี้คือโรงพยาบาลนะครับ ใบรับรองแพทย์ก็ ก็พอใช้ได้นะครับ เป็นความเห็นแพทย์ที่มีการตรวจรักษาจริงนะครับ ที่ป่วยจริงๆ ก็ถือว่าก็ได้นะครับ ถ้าความผิดปกตินั้นชัดเจน นะครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อน เช่น เอ็กซเรย์ แล้วก็กระดูกต้นขาขวาหักอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่เหล็กดามไว้ น้องก็เอาแผ่นฟิล์มมาประกอบด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับ ทำการบ้านมาดีก็ไปขอเอาทุกอย่างเนี่ยไปขอใบรับรองแพทย์ที่ มีคุณหมอเขียนเซ็นสามท่านนะก็จะจะเหมาะกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สะดวกให้ในจำพวกที่สองก็มาวันเกณฑ์ได้เลยนะครับเขาเห็นตรวจชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขียนใบรับรองแพทย์ด้วยหมอสามท่านก็จะเหมาะกว่านะครับของโรงพยาบาลทหารบก อันนี้อันที่สี่แล้วนะฮะที่เป็นใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชน อีกอันนึงคืออันสุดท้ายนะครับเป็นของคลินิกนะครับรักษาอยู่ที่คลินิกประจำเลย นะครับเป็นภูมิแพ้เป็นไข้หวัดเป็นหอบหืด หรือว่าไปกระดูกหักข้อมือบิด นิ้วบิดเกนะครับอันไหนที่ชัดเจนนะครับเนี่ยตั้งแต่เรื่องของใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลรัฐบาลจนถึงคลินิกเนี่ย ถ้าอันไหนชัดเจนเนี่ยใบรับรองแพทย์ใช้ได้นะฮะ บอกเลยแต่อันไหนที่ไม่ชัดเจนที่ใช้อุปกรณ์ตรวจเพิ่มเติม ต้องมีการให้คุณหมอหลายๆท่านเห็นว่าเออมันเป็นชัดเจน เป็นหอบหืดเป็นโรคหัวใจ นะครับหรืออะไรที่แบบว่าดูแล้วอยู่อื่นปกติดีเนี่ยคนอื่นก็ดูแทบไม่ออกเนี่ย ควรจะไปโรงพยาบาลทหารบก นะครับเพื่อใช้ใบรับรองแพทย์ที่มีคุณหมอสามท่านเซ็น จะสะดวกที่สุดจะตรงประเด็นที่สุดแล้วง่ายที่สุด ต้องต้องตามกันบ้านนะครับว่าง่ายๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไหนที่จะลงความเห็นว่าเฮ้ยมันติดขัดจริงๆนะฮะ บางทีเราไปเเจอคุณหมอที่มาตรวจเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นยังเด็กๆอยู่นะครับบางทีประสบการณ์อาจจะยังน้อย อาจจะเสียเวลาไปปีหนึ่ง คือพอเราไปไปไม่ทันแล้ว เราก็ไปเจอคุณหมอคลินิกก็ได้นะครับยิ่งเป็นหมอทหารนะครับก็จะมีประสบการณ์นะครับเขียนได้ว่าเออตรงเนี้ยเจ็บป่วยจริงนะ เออมีขัดต่อการเป็นทหารยังไงอะไรเงี้ยครับอาจจะสาธยายได้ ละเอียดกว่าแล้วก็ชี้ให้เห็นว่า มันไม่สามารถที่จะเป็นทหารได้นะครับอันนี้ก็สำคัญ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าอีกหน่อยผม มีโอกาสนะครับถ้าถ้าสะดวกนะฮะอาจจะมีใบรับรองแพทย์ตรงนี้ได้เหมือนกันซึ่งจำเป็นที่จะต้องเจ็บป่วยจริงนะครับมีอุบัติเหตุจริง มีความผิดปกติที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยครับก็สามารถเขียนให้ได้นะครับ ก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ายังไงมีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาถามได้เลยครับผมแล้วก็มีอะไรก็เดี๋ยวตามไปตอบนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ได้ก็ดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการที่จะทำคลิปต่อไปเอาเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรต่อไปเดี๋ยวทำต่อนะฮะสวัสดีครับ